ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผม MangoMan และคลิปนี้คือการสปอยซีรีส์ Reacher ยอดคนสืบระห่ำซีซั่นสามครับ ซึ่งผมจะแบ่งเป็น สาม part เหมือนเดิม ใครยังไม่ดู สอง ซีซั่นแรกเนี่ย กดที่มุมขวาบน เมื่ออดีตสารวัตรทหารที่ฉลาดที่สุดในโลก ต้องกลับมาสืบระห่ำคราวนี้ไม่ใช่แค่สืบครับ แต่ต้องแฝงตัวระห่ำด้วย หนังจะสนุกแค่ไหนก่อนชมคลิปขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำงานต่อไปด้วยนะครับ พร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด มันเกิดขึ้นที่เมืองแอบบอตวิลรัฐเมน ที่อยู่ใกล้มหาวิทยาลัยเฮเวนเฮิร์สแจ็คริชเชอร์ลงจากรถตู้โทรมๆมองสังเกตรอบข้าง ซึ่งมีเก๋งออดี้สีดำจอดอยู่ พระเอกเปิดหลังรถหยิบกล่องแผ่นเสียงเก่า เพื่อเอามาขายให้กับร้านแถวนี้ แต่ระหว่างคุยกับเจ้าของร้านครับเขาเห็นรถกระบะปริศนาขับมาจอด คนขับเนี่ยเป็นชายใส่หมวกท่าทางดูร้อนรน ซึ่งจ้องไปยังรถเก๋งสีดำพระเอกก็คอยสังเกต และไม่นานเนี่ยเด็กหนุ่มนักศึกษาคนหนึ่ง ได้เดินขึ้นมาขึ้นรถเก๋งออดี้สีดำทว่าพอจะออกตัวเท่านั้น ชายในกระบะก็พุ่งชนเต็มแรง คนขับรถสลบคาที่มันตั้งใจจะลักพาตัวเด็กหนุ่มครับ ชายสวมหมวกจ่อปืนใส่ เด็กหนุ่มดูหวาดกลัวมาก มันโยนระเบิดใส่รถ และพาตัวเหยื่อออกมา พระเอกตัดสินใจยิงปืนเข้าช่วยทว่ามันก็กราดสวนกลับพี่เบิ้มหลบข้างรถตู้ ชายปริศนารีบขับออกไป พระเอกยิงยางรถมันแตกจนไปต่อไม่ได้ ชายสวมหมวกจะยกปืน แต่พระเอกก็เหนียวไกใส่กลางลำตัวมัน เด็กหนุ่มเห็นเต็มสองตา ริชเชอร์บอกชายหนุ่มฉันจะไม่ทำอะไรนาย เขารีบพาไปขึ้นรถตัวเอง หนุ่มน้อยดูลังเลครับ พระเอกก็เร่งให้รีบไปขึ้นซะ อาจจะมีพวกมันตามมาอีก ทันใดนั้น ก็มีเสียงชายตะโกนมาจากข้างหลัง พี่เบิ้มหันมาพร้อมยิงทันที อีกฝ่ายดับคาที่ทว่าเขากลับเป็นตำรวจ พระเอกดูตกใจ หนุ่มน้อยพูด คุณยิงตำรวจ พี่เบิ้มบอกว่าเขาไม่รู้ ฉันคิดว่าเขาจะหยิบปืน ตอนนั้นเนี่ยก็มีเสียงไซเรนครับ พระเอกบอกว่าเราต้องไปเดี๋ยวนี้ เขาขับพาเด็กหนุ่มออกมาพร้อมกับเอ่ยถาม ทำไมมันคิดจะลักพาตัวนาย อีกฝ่ายเงียบไม่ตอบ ซึ่งจะเห็นว่าหนุ่มน้อยคนนี้เขาเคยถูกตัดหูข้างหนึ่งครับ คนที่ตามมาเนี่ยเป็นตำรวจมหาลัย เด็กหนุ่มบอกให้จอด พระเอกบอกว่าไม่ได้ ฉันยิงตำรวจด้วยปืนผิดกฎหมาย อีกฝ่ายพยายามบอกว่าคืออุบัติเหตุ แต่พี่เบิ้มเนี่ยไม่ขออธิบายกับตำรวจ เขายิงคนตาย พวกนั้นไม่สนหรอกว่ายิงทำไม ตำรวจขับเข้ามาแนบข้างพร้อมลั่นไกใส่ พวกเขาก้มหลบและพยายามขับหนี สองฝ่ายไล่ล่ากันสักพัก หลังจากวิเคราะห์พื้นที่ พระเอกบอกเด็กหนุ่มจับแน่นๆ เขาตัดสินใจเบรก ทำให้ตำรวจที่อยู่มุมอับไม่เห็นรถข้างหน้า จึงพุ่งชนและตามต่อไปไม่ได้ พวกนั้นเห็นรถพระเอกแล้วจึงต้องเปลี่ยนคันใหม่ เขาเลือกเชฟคันนี้ มันจอดถอยหลังพร้อมที่บังแดด คงเป็นของคนงานที่ไม่รู้ตัวว่ารถจะหายจนกว่าจะดึก เขาให้เด็กหนุ่มดูต้นทาง ส่วนพี่แกเนี่ยทำการเปิดประตู เด็กหนุ่มถาม คุณหัดเรื่องพวกนี้มาจากไหน ขโมยรถ ขับรถแบบนั้น แล้วก็ยิงคนอีก พระเอกก็บอกแค่ว่า ยิงคนเนี่ยฝึกจากกองทัพที่เหลือเรียนรู้ด้วยตัวเอง เขาเปิดประตูสำเร็จก่อนจะบอกเด็กหนุ่มให้โทรเรียกคนมารับซะ บอกว่านายช็อก แล้วจำไม่ได้ว่าฉันหน้าตาเป็นยังไง อีกฝ่ายก็ตอบทันทีว่าไม่เอาครับ คุณจะทิ้งผมไม่ได้ ถ้าพวกนั้นเจอผมล่ะพระเอกก็ตอบทันทีเราจะให้ฉันทำยังไงพานายไปส่งตำรวจเลยฉันทำแบบนั้นไม่ได้อีกแล้วเด็กหนุ่มจึงเสนอให้ไปส่งที่บ้านครับพระเอกก็เอ่ยราบเรียบว่าไม่วันนี้ฉันทำเพื่อนายมามากพอแล้วฉันต้องหายตัวไปเขาเช็ดลายนิ้วมือจากรถคันเก่าฉันเป็นคนเร่ร่อนที่ใช้ปืนไม่จดทะเบียนฉันจะไม่ยอมเสี่ยงเด็กหนุ่มบอกทันทีพ่อผมด้วยมีเส้นสายเยอะเขาน่าจะช่วยคุณได้พระเอกก็ถามเลยแล้วเขาจะช่วยฉันทำไมอ่ะอีกฝ่ายก็ตอบถ้าคุณช่วยลูกเขาไว้ไงเด็กหนุ่มพยายามพูดอยู่นานครับว่าเรื่องตำรวจเป็นอุบัติเหตุพ่อจะขอบคุณที่พระเอกช่วยไม่ให้ลูกเขาถูกลักพาตัวอีกซึ่งนี่ไม่ใช่การลักพาตัวครั้งแรกครับเด็กหนุ่มเคยโดนมาแล้วเมื่อห้าปีก่อนซึ่งครั้งนั้นเนี่ยต้องเสียหูไปเนื่องจากพ่อไม่ยอมจ่ายค่าไถ่พอเห็นใบหูพ่อจึงยอมพระเอกถามว่าพ่อนายทำอาชีพอะไรซึ่งคือนำเข้าพรมแต่ว่ารวยมาจากมรดกทำให้เด็กหนุ่มตกเป็นเป้าซึ่งคนที่ถูกระเบิดในออดี้เนี่ยไม่ใช่คนขับรถแต่เป็นบอดี้การ์ดต่างหากครับพระเอกแนะนำครั้งหน้าให้จ้างมือดีกว่านี้คนที่ขับชนนายเนี่ยเป็นมือโปรถ้าไม่ได้ฉันมันคงได้ตัวนายไปแล้วเด็กหนุ่มก็บอกทันทีงั้นก็พาผมกลับบ้านเราให้พ่อผมจ่ายค่าตอบแทนให้คุณอยากจะหายตัวซึ่งต้องการเงินและพ่อผมมีเงินเด็กหนุ่มดูอ้อนวอนมากพระเอกนิ่งคิดสักพักก่อนจะเอ่ยถามนายชื่ออะไรซึ่งเขาชื่อว่าริชาร์ดเบคตอนนั้นเองเสียงไซเรนเนี่ยก็กำลังมาสุดท้ายพี่เบิ้มก็บอกให้ขึ้นรถเขาตกลงจะไปส่งบ้านครับ เดินทางได้ไม่นานก็มาถึงบ้านของริชาร์ดซึ่งโคตรอลังการตั้งอยู่ริมน้ำมีรั้วเหล็กกั้นด้านหน้าข้างหลังคือทะเลเขาหยุดรถที่ปั๊มยามซึ่งคนเฝ้านี่คือชายร่างยักษ์นามว่าพอลเล่มันสั่งด้วยเสียงทหารให้ลงมาจากรถริชาร์ดบอกว่าไม่เป็นไรผมคุยกับพ่อแล้วพอลลี่ตอบทันทีกูไม่สนเว้ยมันสั่งให้ลงรถอีกรอบพระเอกก็ปฏิเสธทันทีบอกเด็กหนุ่มว่ามันหยาบคายแต่ดูเหมือนริชาร์ดเขาจะกลัวชายคนนี้มากครับจึงขอให้พี่เบิ้มทำตามพระเอกยอมลงจากรถยืนจ้องหน้ามันพี่เบิ้มว่าตัวใหญ่แล้วแต่พอเทียบกับเจ้าพอลลี่เนี่ยคือเห็นชัดมากว่าต่างกันเยอะพอลลี่ค้นตัวมันกำลังหาอาวุธและหยาบคายใส่พระเอกไม่หยุดริชาร์ดจึงบอกว่าปืนเขาอยู่ในรถและไม่มีกระสุนเนื่องจากยิงไปหมดแล้วพอลลี่เปิดให้เข้าไปได้พระเอกขึ้นรถเป็นพ่อค้าพรมที่มีการคุ้มกันแน่นหนามากนะริชาร์ดก็ตอบแค่ว่าพ่อเขารวยซึ่งในห้องป้อมยามเนี่ยมีจอแสดงผลกล้องวงจรปิดบริเวณทางเข้าทุกส่วนครับพร้อมกับปืนกลกระสุนจัดเต็มของพอลลี่ระหว่างเข้าไปพระเอกก็ถามลูกน้องพ่อนายคุยกับเพื่อนลูกชายแบบนี้เหรอริชาร์ดก็ตอบเลยพอลลี่เนี่ยไม่เชิงเป็นลูกน้องพ่อครับเขาทำตามใจตัวเองริชาร์ดพามาห้องครัวแต่พระเอกยังไม่ทันได้กินอะไรชายคนนี้ก็โผล่มาเขาชื่อว่าดุกเป็นหัวหน้ารอปอภอที่นี่บอกว่าเบคต้องการพบซึ่งก็คือพ่อของริชาร์ดดุกเดินถืออาหารออกไปพระเอกถามทำไมเขากินข้างนอกอะริชาร์ดบอกไม่รู้เหมือนกัน พระเอกได้พบกับพ่อริชาร์ดซัคคารีเบคเท่าที่รู้เนี่ยเขาคือนายใหญ่ที่นี่ซึ่งผนังห้องมีปืนเป็นโหลติดอยู่เบคขอบคุณที่ช่วยชีวิตลูกชายพร้อมกับยื่นแก้วเหล้าให้แต่พระเอกนิ่งไม่รับทั้งสองพูดคุยเรื่องการลักพาตัวที่เกิดขึ้นเมื่อห้าปีก่อนเบคถามว่ามีอะไรพูดไหมพระเอกจึงบอกบอดี้การ์ดที่จ้างมาไม่ได้เรื่องมีรถกระบะโซมมาจอดย่านมหาลัยมีการ์ดที่ไหนที่ไม่เอะใจเรื่องนี้เบคชมว่าอีกฝ่ายเนี่ยใส่ใจรายละเอียดเล็กน้อยถามว่าเรียนรู้มาจากไหน ทำไมถึงเก่งเรื่องการประเมินภัยรอบด้านพระเอกก็ตอบทันทีเขาเคยอยู่กองทัพสารวัตรทหารเขามาขายแผ่นเสียงที่ไม่ได้ใช้แล้วเบคถามทันทีนั่นงานนายเหรอขายแผ่นเสียงดูทรงเบคนั้นก็ยังไม่ไว้ใจอีกฝ่ายครับพระเอกบอกว่าเขาไม่มีงานไม่ต้องจ่ายค่าเช่าเพราะไม่มีบ้านเนื่องจากย้ายที่อยู่ไปเรื่อยๆที่ต้องพกปืนเพราะไม่ว่าจะไปที่ไหนดูเหมือนปัญหาเนี่ยจะตามเขามาจึงต้องมีเจ้าหนี้ไว้เบคได้ยินมาว่าพระเอกเพิ่งยิงตำรวจพี่เบิ้มก็บอกทันทีผมแค่อยากได้ที่กบดานเงียบๆพร้อมเงินซื้อชื่อใหม่แล้วผมก็จะไปเบคก็โอเคก่อนจะพูดจากใจฉันติดหนี้นายฉันจะลองหาทางช่วยเรื่องยิงตำรวจเขาเรียกดุกเข้ามาบอกให้พาไปกินข้าวได้แต่ก่อนพระเอกออกไปเนี่ยเขาก็ตั้งใจจับแก้วเหล้าครับพร้อมพูดเหมือนรู้ทันอีกฝ่ายผมจับแน่นมากน่าจะเอาไปตรวจลายนิ้วมือได้ซึ่งคือสิ่งที่เบคต้องการตั้งแต่ชวนดื่มแล้วครับเบคเอ่ยว่าอย่าเคืองกันเลยฉันแค่อยากรู้ว่านายเป็นใครพี่เบิ้มก็ตอบทิ้งท้ายสั้นๆผมเป็นคนที่ช่วยให้ลูกคุณไม่ถูกตัดหูอีกข้างเบคไม่ตอบแต่คิดในใจแม่รู้มากจริงนะหมอนี่ ทว่าระหว่างเดินออกมาพระเอกก็เห็นริชาร์ดวาดภาพอยู่เขาเดินมาคุยด้วยซึ่งดุกเนี่ยก็ไม่ชอบใจเท่าไหร่ริชาร์ดชอบวาดรูปมากครับเด็กหนุ่มถามว่าคุยกับพ่อเป็นยังไงบ้างพระเอกก็บอกว่าพ่อนายไม่ไว้ใจคนอื่นง่ายๆพี่เบิ้มแปลกใจทั้งที่เกิดเรื่องแต่เขากลับไม่มาดูลูกชายเลยแต่ริชาร์ดก็ดูไม่โกรธแถมเข้าใจพ่อเนื่องจากโทรคุยกันแล้วส่วนแม่ริชาร์ดเนี่ยเสียตั้งแต่สี่ขวบแต่แล้วตอนนั้นดุกก็บอกพระเอกว่าเจ้านายอยากพบอีกครั้งคราวนี้พามายังโรงนาพร้อมกับมีชายร่างยักษ์พอลลี่เบคเข้าเรื่องมีคนเห็นตอนเกิดเหตุแต่ก็ระบุตัวไม่ชัดเจนไม่น่าสาวถึงตัวพระเอกได้เบคเช็คลายนิ้วมือแล้วพี่เบิ้มยอมรับว่าเร็วใช้ได้คงมีเส้นสายใหญ่พอดูเบคบอกทันทีที่นี่เราทำทุกอย่างจริงจังเบคพูดประวัตินายน่าประทับใจมากจบจากเวสต์พอยต์สอง Silver Star Purple Heart อีกมากมายซึ่งพอลลี่เองเนี่ยก็เคยอยู่กองทัพเหมือนกันครับเขาไม่ชอบพวกทหารพี่เบิ้มยิ้มบอกพอลลี่สอบตกทหารพลเรือนไม่แปลกใจและน่าจะสะกดคำไม่เป็นด้วยซ้ำเบคบอกจริงจังเขาให้เงินพระเอกได้มากกว่าที่ต้องการตอนนี้กำลังขาดคนแต่ก่อนที่จะรับเข้าทำงานเนี่ยเบคต้องการทดสอบบางอย่างเขาวางปืนพระเอกลงบนโต๊ะซึ่งดุกเนี่ยก็ยืนอยู่ข้างหลังชักปืนจากเอวออกมาพระเอกถามทันทีจะให้ผมเอาไปทำอะไรพอลลี่ก็ตอบแทนเอาไว้เล่นรัสเซียนรูเล็ตไงไอ้โง่พระเอกบอกเลยตามกฎรัฐบาลกลางทำไม่ได้แต่ดุกก็สวนว่านายยิงตำรวจเราจับนายส่งได้หรือจะทำตามที่บอกเลือกเอาพระเอกก็นิ่งไปก่อนจะยอมใส่กระสุนหมุนลูกโม่ดุกจ่อปืนขึ้นเพื่ออีกฝ่ายคิดตุกติกพระเอกยกปืนใส่ขมับตัวเองครับก่อนจะเหนี่ยวไกออกไปปรากฏว่ากระสุนไม่ตรงรังเพลิงเบคก็โอเคบอกว่านายผ่านแล้วทว่าพี่เบิ้มเนี่ยยังไม่หยุดเขาหมุนลูกโม่ต่อและยิงไปอีกหลายครั้งซึ่งก็ยังไม่ออกสักนัดทุกคนในห้องอึ้งจนเบคทนดูไม่ได้ต้องมาแย่งปืนจากมือไปนายพิสูจน์ตัวเองแล้วเขาพูดแม่งไอ้นี่มันบ้าเบคถอนหายใจขอต้อนรับสู่ทีมริชเชอร์พอเบคและพอลลี่ออกจากโรงนา ดุกจะพาไปที่ห้องพักพระเอกขอปืนคืนแต่ดุกให้ไม่ได้เขาพูดพอลลี่คนเดียวก็ตึงมือแล้วเขาไม่อยากให้ยักษ์อีกคนเดินไปมาพร้อมปืนพระเอกจึงบอกผมไม่ได้บ้าผมรู้อยู่แล้วว่ากระสุนคือของปลอมกระทั่งดุกลองยิงให้ดูปรากฏว่ากระสุนจริงครับพระเอกถามเลยแล้วจะทำยังไงถ้าผมตายอ่ะดุกก็ตอบเสียงเข้มแบบเดียวกับที่เราทำกับคนก่อนพระเอกสังเกตพื้นที่น้ำมันหยดลงมาเหมือนมันมีรูข้างล่างครับอาจจะเป็นห้องใต้ดิน ดุกพาพระเอกมายังห้องพักสั่งให้อยู่ในห้องเฉยๆพรุ่งนี้ค่อยเริ่มงานเบคอาจไว้ใจนายแต่ฉันไม่พอเขาออกไปเนี่ยพี่เบิ้มก็สำรวจห้องทันทีว่ามีกล้องหรือที่ดักฟังไหมปรากฏว่าไม่มีพระเอกนั่งลงหยิบมือถือลับออกจากส้นบูทก่อนจะกดโทรหาใครบางคนเขาพูดสำเร็จแล้วอ้าวนี่มันอะไรกันมันคือแผนของพระเอกที่แฝงตัวเข้ามางั้นหรือและนี่คือปฐมบทเริ่มต้นของซีรีส์ภาคต่อน้ำดีสุดมันครับซึ่งภาคนี้เนี่ยสร้างมาจากเล่มที่เจ็ด Persuader ตลบหลังฆ่า หลายวันก่อนหน้าพระเอกนั่งเชลดื่มกาแฟอยู่ริมถนนเขาสังเกตเห็นหนุ่มคนหนึ่งที่จ้องจะขโมยของชาวบ้านที่เบิ่มเข้าไปบอกว่าอย่าทำอีกฝ่ายทำเป็นไขสือพระเอกจึงอธิบายแผนของมันเด็กหนุ่มอึ้งถามว่าคุณเป็นตำรวจเหรอพระเอกบอกว่าไม่ใช่ก่อนจะยื่นเงินให้หนึ่งร้อยดอลลาร์รับไปแล้วไปหางานทำซะเด็กหนุ่มขอบคุณมากตอนนั้นเองครับพระเอกเห็นชายคนหนึ่งที่อยู่ถนนฝั่งตรงข้ามเขาดูตกใจมากจะเดินข้ามถนนไปหาทว่าก็มีรถวิ่งตัดหน้าพอดีชายคนนั้นขึ้นรถก่อนจะขับไปทันทีพระเอกดูร้อนรนยืมมือถือของเด็กหนุ่มคนเมื่อกี้โทรไปหาหน่วยร้อยสิบซึ่งคือหน่วยสืบสวนพิเศษที่เขาก่อตั้งจ่าพาเวลเป็นคนรับเมื่อรู้ว่าเป็นพันตรีริชเชอร์ก็ยินดีช่วยทันทีพระเอกขอให้สืบป้ายทะเบียนรถของชายปริศนาเมื่อกี้ได้เรื่องแล้วโทรมา ที่โมเตลข้างทางพี่เบิ้มนอนรอสายชิวๆกระทั่งมีคนมาเคาะประตูบอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่แต่พระเอกไม่เปิดให้เขาแอบหนีไปด้านหลังห้องพร้อมกับแปรงสีฟันแต่ก็โดนอีกฝ่ายมาดักหน้าครับเป็นปปสสาวเธอพูดเก่งมากแถมรู้ด้วยว่าอีกฝ่ายเป็นใครหญิงสาวชื่อว่าซูซานดัฟฟี่ส่วนชายอีกสองคนหนุ่มหน้าอ่อนเอเลียสส่วนชายร่างท้วมวิลเล่แต่ไม่ว่าพวกนี้ต้องการอะไรพระเอกก็ไม่สนเพราะไม่มีอะไรที่เขาต้องการจากอีกฝ่ายพี่เบิ้มจะเดินกลับห้องกระทั่งดัฟฟี่ได้พูดไปรอรับสายจากจ่าพาเวลเหรอเขาไม่โทรมาหรอกพวกเธอรู้เรื่องหมดแล้วครับเนื่องจากพาเวลเนี่ยเป็นคนบอกเรื่องนี้เองต้องเค้นตั้งนานกว่าจะพูดพระเอกยอมกลับมานั่งต่อเอ่ยถามว่าหน่วยกลางกำลังสืบอะไรอยู่หญิงสาวซึ่งเป็นหัวหน้าก็เข้าเรื่องพวกเธอกำลังสืบบริษัทนำเข้าพรมที่ชื่อว่าบีแซบาซามีซัคคารีเบคเป็นเจ้าของเธอคิดว่าอาจมีส่วนเกี่ยวข้องในการลักลอบขนยาเข้าประเทศแต่ไม่มีข้อมูลอะไรของบีแซบาซาแม้กระทั่งที่อยู่กระทั่งเจอป้ายทะเบียนรถที่พระเอกขอให้เช็คมันเชื่อมโยงกับบีแซบาซาพวกเขาให้ดูรูปเบคซึ่งอยู่กับลูกค้ามีพอลลี่ยืนด้านหลังแต่พระเอกไม่รู้จักใครสักคนครับดัฟฟี่ให้บอกมาว่าคนที่พระเอกเห็นบนถนนเนี่ยคือใครอีกฝ่ายไม่ยอมพูดจนกว่าจะทำบางอย่างให้ตอนแรกดัฟฟี่เนี่ยก็กวนเถียงกันไปมากับพระเอกซึ่งต้องบอกเลยว่าเธอคนนี้ปากแซบไม่เบาครับ skill ปากในสูสีกับพระเอกเลยแต่สุดท้ายหญิงสาวก็ยอมจะให้เราช่วยอะไรพระเอกให้หาข้อมูลจากโรงพยาบาลเมื่อสิบปีก่อนหาประวัติชายลูกครึ่งเอเชียที่บาดเจ็บจากการตกที่สูงได้เรื่องแล้วบอกเขาจากนั้นค่อยมาคุยเรื่องที่ดัฟฟี่ต้องการ เช้าตรู่วันต่อมาพระเอกรอรับสายกระทั่งดัฟฟี่โทรมาทั้งสี่คุยต่อที่ร้านอาหารหญิงสาวเล่าเรื่องชายคนนั้นหลังจากสืบเมื่อสิบปีก่อนวันนั้นเขาไม่ตายหมอช่วยไว้ได้แต่เขามีปัญหาเรื่องความจำระยะสั้นนั่นคือจำสิ่งที่เกิดเมื่อ สองสาม วันก่อนไม่ได้เขาแอบหนีออกจากโรงพยาบาลไม่มีใครออกตามหาเนื่องจากไม่มีประวัติตรงกับคนหายครับดัฟฟี่บอกทุกอย่างแล้วคราวนี้พระเอกพูดบ้างตกลงชายคนนี้คือใครพระเอกก็ยอมเล่าเขาคือพันโทฟรานซิสซาเวียควินจากหน่วยข่าวกรองของกองทัพสหรัฐหารายได้เสริมด้วยการบอกข้อมูลลับให้แก่ประเทศศัตรูแต่ยังไม่ทันจับได้ก็มีคนโยนเขาลงจากหน้าผาก่อนและที่ไม่มีประวัติลายนิ้วมือเนื่องจากควินเนี่ยมีเส้นสายกับหน่วยข่าวกรองครับดัฟฟี่เข้าใจทันทีว่าวันนั้นพระเอกเห็นควินอยู่บนถนนก็เลยพยายามจะตามหาอีกฝ่ายตอบว่าใช่หัวหน้าปปสสาวเอ่ยขึ้นเราอาจช่วยกันและกันได้หญิงสาวชวนพระเอกออกไปคุยสองคนพวกวิลลี่เนี่ยก็งงทำไมหัวหน้าดูสนใจพี่เบิ้มเป็นพิเศษทั้งสองเดินไปคุยไปดัฟฟี่เป็นฝ่ายพูดเธอเล่าว่าเคยผิดพลาดมาก่อนในการจับพ่อค้ายาคนหนึ่งหลักฐานใช้การไม่ได้เพราะว่าถ่ายในพื้นที่ส่วนบุคคลพระเอกถามเลยคุณดูแผนที่ผิดเหรอดัฟฟี่ตอบว่าเราจัดการผิดพลาดน่ะคราวนี้จึงต้องรอบคอบกว่าเดิมตอนที่บริษัทนำเข้าพรมบีแซบาซาเปิดรับสมัครพนักงานสาวดัฟฟี่ได้ส่งสายเข้าไปครับเธอชื่อว่าเทเลซาแดเนียลเคยติดแป้งแต่สามารถเลิกได้แล้วเธอเกิดมาเพื่อเป็นสายลับแต่แล้วเมื่อราวอาทิตย์ก่อนจู่ๆก็ขาดการติดต่อดัฟฟี่เปิดรูปเทเลซาให้พระเอกดูซึ่งสาวน้อยใส่ต่างหูรูปบ่วงขนาดใหญ่ดัฟฟี่ขอหมายค้นที่นั่นไม่ได้พระเอกถามทันทีให้ผมดูรูปทำไมอีกฝ่ายตอบเลยก็เพื่อที่จะให้คุณจำหน้าเธอได้ก่อนจะส่งคุณเข้าไปแฝงตัวในบริษัทของเบคพระเอกสวนเลยถ้าเทเรซาเข้าไปเกี่ยวอะไรกับควินจริงป่านนี้คงสายไปแล้วควินคือคนระยำที่สุดที่เขารู้จักดัฟฟี่ก็ย้ำนั่นยิ่งเป็นเหตุผลที่คุณต้องเข้าไปและฉันไม่ได้แค่สวยแต่มีแผนด้วยทั้งสองอยู่บนรถหน้ามหาลัยแผนที่ว่าก็คือจะให้พระเอกเนี่ยแกล้งช่วยริชาร์ดลูกชายของเบคจากการถูกลักพาตัวนั่นเองครับที่ห้องพระเอกพวกเขากลับมาวางแผนกันทำยังไงถึงจะแนบเนียนที่สุดโดยที่ริชาร์ดและพ่อของเขาเนี่ยไม่สงสัยรถจะใช้รถปปสที่ยึดมาจะฆ่าบอดี้การ์ดไม่ได้พระเอกเสนอหลังจากขับรถให้ใช้ระเบิดแสงจะดูสมจริงมากรวมถึงกระจกแตกริชาร์ดจะไม่สงสัยจับการไว้ไม่มีกำหนดไม่ให้ใช้โทรศัพท์เอายามาจากที่เก็บหลักฐานยัดไว้ท้ายรถเท่านั้นก็สามารถกักตัวไว้ได้ตามที่ต้องการดัฟฟี่ยอมรับว่าผิดกฎหมายแต่ดูจากรูปการตอนนี้คงต้องทำปัญหาเรื่องบอดี้การ์ดหมดไปครับต่อมาคือหาคนที่ลงมือลักพาตัวเอเลียสก็ขออาสาแม้ดัฟฟี่พยายามห้ามแต่ชายหนุ่มอยากแก้ตัวที่เคยทำพลาดเมื่ออดีตแท้จริงแล้วเขาเป็นคนดูแผนที่พลาดทำให้หลักฐานใช้การไม่ได้ต่อไปคือการลงมือให้แนบเนียนริชาร์ดจะเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดพระเอกจะยิงเอเลียสพวกเขาออกมาข้างนอกวิธีการคือใช้อุปกรณ์เหมือนกับในหนังวิลลี่อธิบายครับมันคือถุงเลือดที่ซ่อนในเสื้อทำงานโดยรีโมทเวลาพระเอกเหนี่ยวไกวิลลี่จะกดปุ่มทันทีต่อมาจะทำยังไงให้ริชาร์ดพาพระเอกไปที่บ้านเขาคงบอกให้ไปส่งตำรวจจึงต้องทำยังไงก็ตามให้การแจ้งตำรวจเป็นไปไม่ได้ดัฟฟี่ถามแล้วต้องทำยังไงพระเอกก็ตอบทันที ผมต้องฆ่าตำรวจ ดัฟฟี่เดินคุยกับชายหนุ่มณบริเวณที่จะลงมือ ซึ่งคนค่อนข้างเยอะ เธอจะให้ปืนอูซี่กับเอเลียส เสียงของมันจะทำให้คนแถวนี้วิ่งหนีได้ง่าย พระเอกขอรถตู้ติดฟิล์มทึบ เขาจะหลบหลังมัน ใช้กำบังตอนเอเลียสเริ่มลงมือ จะได้ดูน่าเชื่อถือ และจะใช้กระสุนจริงด้วย เอาไว้ยิงหม้อน้ำกับยางรถ ก่อนที่จะฆ่าวิลลี่ ดัฟฟี่ยิ้มอ่อน เธอรู้สึกชอบแผนนี้ แต่ทว่าวิลลี่นั้นไม่ครับ กังวลเรื่องกระสุนจริง พระเอกจึงทำรอยกากบาทที่ปืน ปัญหานี้ก็จบไป ฉากตัดมาวันก่อนลงมือ รถทุกคันพร้อม รวมทั้งคันที่จะเปลี่ยน วิลลี่เตรียมไว้ทุกอย่างครับ ทั้งเรื่องงัดรถและต่อสายตรง แม้กระทั่งแผนผังถนน จุดที่ได้เปรียบที่สุดก่อนจะเริ่มการลักพาตัว คือบริเวณร้านขายแผ่นเสียงเก่า พระเอกต้องไปอยู่ที่นั่นก่อนเริ่มลงมือ ซึ่งวิลลี่เนี่ยก็คิดไว้แล้ว นั่นคือให้พี่เบิ้มแกล้งเอาแผ่นเสียงเก่าไปขาย คืนก่อนลงมือ สองพระนางนั่งคุยกันพระเอกยังเห็นปัญหาอีกสองข้อ ข้อแรกคือตำรวจ ยังไงพวกเขาเนี่ยก็ต้องเข้ามาเกี่ยว ดัฟฟี่บอกทันที เธอจะแจ้งว่าเป็นการดิวยาที่ล้มเหลว อยู่ในอำนาจเขตของปปส ส่วนตำรวจมหาลัยไม่น่ามีปัญหามาก พยายามสลัดให้หลุด โดยไม่ให้มีการบาดเจ็บ ปัญหาข้อที่สอง การติดต่อสื่อสาร ดัฟฟี่ยิ้ม เธอเตรียมไว้แล้วครับ นั่นคือใช้มือถือลับที่ซ่อนไว้ใต้บูธ มันต่อกับดาวเทียม ไม่สามารถแกะรอยได้ แบตอยู่ได้สิบสี่วัน ภาพตัดมาปัจจุบัน และนั่นคือเหตุการณ์ทั้งหมดที่ทำให้พระเอกมาอยู่ตรงนี้ เขาทำสำเร็จแล้ว เบคตกลงจ้างทำงาน แต่ก็ทดสอบก่อน โดยให้เล่น Russian Roulette ดัฟฟี่ได้ฟังเนี่ยก็ตกใจมาก ถ้าเกิดคุณตายล่ะ พระเอกส่ายหน้า ผมใช้ปืนตัวเอง ซึ่งทำรอยกากบาทไว้ ทำให้รู้ว่ากระสุนอยู่ที่ไหน แม้รังเพลิงจะปิด ซึ่งถ้ามันเข้าล็อกพอดี ผมก็แค่ยิงชายที่จ่อปืนใส่ แล้วหาทางออกมา ดัฟฟี่ก็โอเค ส่วนบอดี้การ์ด ตอนนี้ดัฟฟี่จับไว้ ลองซักเล็กน้อย แต่ยังไม่พูดอะไร พระเอกบอกว่าได้เบาะแสเทเลซ่าแล้ว ดุกนำอาหารออกจากครัว อาจจะเอาไปให้เธอที่อยู่ห้องใต้ดินในโรงนา คืนนี้เมื่อทุกคนหลับประมาณตีสาม พระเอกจะลองไปสำรวจดู ดัฟฟี่รับทราบได้เรื่องแล้วแจ้งเธอ ตัดมาตอนตีสาม พระเอกแอบปีนออกทางหน้าต่างครับ ซึ่งไม่มีกล้องวงจรปิดบริเวณนี้ มีแค่ตรงทางเข้า ซึ่งห้องเขาเนี่ยอยู่ชั้นบนสุดกว่าจะลงพื้นได้ก็ลำบากเอาเรื่อง สารวัตรทหารมาถึงโรงนา ซึ่งตรงพรมเนี่ยมีห้องใต้ดินจริงๆ พระเอกลงไป ตรงนั้นเป็นห้องโล่งกว้าง แต่มีเตียงนอน เหมือนมีคนเคยอยู่ที่นี่ และเพิ่งถูกย้ายออกไป ซึ่งก็ชัดเจนครับ เมื่อพระเอกเจอต่างหูรูปห่วง เขาโทรหาดัฟฟี่ทันที หญิงสาวเอ่ยถาม เทเรซ่าอยู่ที่ห้องนั้นเหรอ พระเอกตอบทันที เธอเคยอยู่ ซึ่งน่าจะเพิ่งโดนย้ายเมื่อกี้ ในนี้มีจานข้าวที่เหมือนกับดุกถือ ออกจากห้องครัวตอนนั้น มีเตียงนอนและฮีเตอร์ พวกมันน่าจะเลี้ยงเธอ ดัฟฟี่ได้ฟังเนี่ยก็โล่งใจ แต่พระเอกบอกทันที นี่ไม่ใช่ข่าวดี ถ้าเกี่ยวข้องกับควิน มันไม่น่าจะเลี้ยงเธอไว้ให้แข็งแรง เพราะมีเหตุผลที่ดี พระเอกต้องกลับห้องแล้ว ทว่าระหว่างเดินออกมา ได้มีรถคันหนึ่งขับมาพอดี เป็นชายแปลกหน้าและดุกที่ออกมาต้อนรับ เวลาเดียวกันนั้น ดัฟฟี่ก็มาถามกาดอย่างเดือดว่าเทเลซ่าอยู่ที่ไหน แต่อีกฝ่ายบอกไม่รู้เรื่อง ดัฟฟี่ไม่เชื่อ พร้อมจะจัดการมันเดี๋ยวนี้ จนวิลลี่ต้องมาห้าม สั่งให้เธอออกไปก่อน วิลลี่คุยกับดัฟฟี่ตามลำพัง บอกอีกฝ่ายว่าเราทำแบบนี้ไม่ได้ ถ้าไม่สามารถเอาผิดเบค ยังไงก็ต้องปล่อยกาดไป ดัฟฟี่เข้าใจแล้ว คราวหลังจะใจเย็นกว่านี้ ด้านพี่เบิ้มครับเขาแอบดูพวกมันคุยกัน ซึ่งเหมือนชายแปลกหน้าจะให้พาพระเอกไปที่ไหนสักแห่ง ดุกกำลังจะขึ้นไปเรียก ริชเชอร์ต้องรีบกลับขึ้นห้อง ซึ่งก็เกือบพลาดตกลงไป ดุกเคาะประตูอยู่นาน แต่อีกฝ่ายก็ไม่เปิด เขาใช้กุญแจไขเข้า ปรากฏว่าไม่มีใครอยู่ และหน้าต่างเปิด ดุกชักปืนออกมาทันที แต่แล้วก็มีเสียงกดชักโครก พระเอกอยู่ในสภาพชุดนอน ดุกบอกว่ามีงานให้ทำ พระเอกตีเนียน ตอนตีสามสี่สิบเจ็ดเนี่ยนะ ดุกไม่สน เขาพูดต่อว่าเราเจอรถกระบะที่ชนริชาร์ดแล้ว ตำรวจเก็บไว้ห้องหลักฐาน ดุกจะให้พระเอกเนี่ยไปกับแองเจิลดอร์ซึ่งก็คือชายเมื่อกี้ครับ ไปดูและหาเจ้าของกระบะให้ได้ จะได้รู้ว่าใครลักพาตัว พระเอกขอแต่งตัว ห้า นาที เมื่อดุกออกไป พี่เบิ้มเนี่ยก็รีบโทรหาดัฟฟี่ บอกว่ามันเจอกระบะแล้ว ซึ่งในห้องนั้นมันมีรถออดี้ของการ์ดด้วย ถ้าพวกมันเห็นว่ารถไม่มีรอยเลือดบอดี้การ์ดได้ความแตกกันแน่ พระเอกขอให้ดัฟฟี่ไปที่นั่น เขาจะถ่วงเวลาแองเจิลให้นานที่สุด ริชเชอร์อยู่บนรถกับแองเจิลซึ่งชายคนนี้มีเส้นสายมากกว่าโรงงานไฟฟ้า เขาคือคนหาเลขทะเบียนกระบะ จนได้รู้ว่ามันอยู่ที่ไหน ทั้งสองได้คุยกัน แองเจิลเป็นฝ่ายพูดคนเดียว เขาเป็นคนที่อยากเลื่อนตำแหน่งเร็วๆ ไม่ชอบหน้าไอ้พอลลี่ กระทั่งมีประโยคนึงน่าสนใจครับ นั่นคือหัวหน้าใหญ่สุดไม่ใช่เบค พระเอกก็ถามทันที ตกลงเรารับใช้ใครกันแน่ แองเจิลก็ยิ้มตอบ ยังต้องเรียนรู้อีกเยอะ พี่เบิ้มด้านดัฟฟี่ เธอมาถึงห้องเก็บหลักฐาน แกล้งขอดูรถคันหนึ่งเพื่อหาข้อมูลเพิ่ม ดัฟฟี่เข้าไปคนเดียว ส่วนวิลลี่ดูต้นทาง ซึ่งออดี้คันนั้นติดแงก ต้องใช้เวลาเยอะกว่าที่คิด ถึงจะย้ายออกมาได้ พระเอกแวะซื้อกาแฟ เขายืนนิ่งจ้องนาฬิกา จนเจ้าของร้านงง กระทั่งแองเจิลเปิดเข้ามา พี่เบิ้มถึงรินกาแฟ เหมือนแกรอจังหวะอยู่ครับ อีกฝ่ายถามทันทีไหนบอกจะเข้าห้องน้ำ พระเอกก็ตอบราบเรียบ ก็ตอนนี้ฉันหิวน้ำ รถออดี้แทบไม่ขยับ วิลลี่จะเข้าไปช่วย คนเดียวเข็นไม่ไหวแน่ แต่ดัฟฟี่ไม่เอา สั่งให้ดูทางไว้ว่าริชเชอร์เข้ามาตอนไหน เธอพยายามเข็นต่อ ซึ่งก็ไร้วี่แววสำเร็จ พวกแองเจิลดอร์เดินทางได้สักพัก พระเอกก็เอ่ยถามว่าจะผ่านด่านเจ้าหน้าที่ยังไง แองเจิลเตรียมเงินไว้แล้วครับ เขาจะให้มัน ห้าร้อย ดอลลาร์ ตำรวจกะดึกชอบเป็นมือใหม่ ส่วนใหญ่ต้องการเงิน แต่ถ้าไม่ได้ผล เขาก็เตรียมอีกอย่างไว้ให้มัน ซึ่งก็คือลูกตะกั่วนั่นเอง เวลาผ่านไป วิลลี่เห็นรถเข้ามา เขารีบบอกดัฟฟี่ว่าริชเชอร์มาถึงแล้ว ซึ่งเธอยังทำไม่สำเร็จ จำต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อน พระเอกเดินเข้าไป แองเจิลทำตามแผนที่วางไว้ พยายามติดสินบนเจ้าหน้าที่ แต่อีกฝ่ายดูซื่อตรงครับ ไม่ยอมรับเงินเด็ดขาด แองเจิลกำลังจะหยิบปืน ทว่าพระเอกก็ชิงลงมือก่อนชกหน้าเจ้าหน้าที่สลบ แองเจิลถามทันทีว่าทำบ้าอะไร พระเอกก็แกล้งบอก ฉันฆ่าตำรวจไปคนหนึ่งแล้ว การอยู่กับเบคควรจะทำให้ชีวิตฉันง่ายขึ้นไม่ใช่ยากขึ้น พวกเขาถึงห้องเก็บรถ และก็เจอกระบะที่ว่าครับ แองเจิลรีบถ่ายรูปไว้ พระเอกพยายามเร่ง จะไปได้ยัง ฉันไม่ได้นอนเลยทว่าตอนเดินออกมา แองเจิลเนี่ยก็ดันเหลือบไปเห็นออดี้ที่เหมือนกับรถบอดี้การ์ดเป๊ะทว่าข้างในเนี่ยกลับไม่มีคราบเลือดเลย ไหนว่าการ์ดโดนระเบิด ตอนนั้นครับพระเอกก็เตะไขควงให้ดัฟฟี่ที่ตอนนี้หลบอยู่ใต้รถ เนื่องจากเพิ่งสลับป้ายทะเบียนทำให้แองเจิลเนี่ยเห็นว่าเป็นคนละคัน แม้ด้านนอกเนี่ยจะเหมือนทุกอย่าง กระทั่งรอยโดนชนด้านข้าง พระเอกจึงบอกรถแบบนี้มีเป็นแสนคัน คันที่โดนชน น่าจะอยู่ในห้องที่เก็บอุณหภูมิเพื่อรักษา ดี เอ็น เอ มากกว่าแองเจิลก็นิ่งคิดดูไม่เชื่อแต่ก็ไม่แย้งก่อนจะพูดก็นะสารวัตรทหารย่อมรู้ดีที่สุดสุดท้ายก็ยอมออกมาเมื่อกลับมาถึงคฤหาสน์พระเอกก็จะไปนอนทันทีแองเจิลก็ขอชนกำปั้นหน่อยอุตส่าห์ทำงานด้วยกันวันแรกแต่พี่เบิ้มก็ดูไม่สนพอพระเอกถึงห้องก็ล้มตัวลงนอนทันทีแต่ยังไม่ถึงห้าวิเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้นชายหนุ่มสบถทั้งที่ตายังหลับอยู่เป็นเบคครับที่เข้ามา นายทำอะไรพระเอกก็ตอบว่าพยายามหลับเบคบอกว่าเรามีงานต้องทำดุกกับพอลลี่รออยู่ที่ยิมเบคแวะไปหาลูกชายซึ่งยังไม่ตื่นบอกริชาร์ดว่าเรื่องลักพาตัวมันจะไม่เกิดขึ้นอีกพ่อรับปากแต่เด็กหนุ่มเนี่ยก็ยังหลอนอยู่ภาพถูกตัดใบหูมันยังอยู่ในความทรงจำซึ่งที่ยิมตอนนั้นดุกและพอลลี่กำลังออกกำลังกายอยู่พระเอกถามแถวนี้ไม่มีใครได้นอนบ้างเหรอดุกตอบเลยจะนอนเมื่อเราอนุญาตดุกมีงานให้ทำจะให้พระเอกเนี่ยขับรถไปส่งสินค้าเขาสั่งรอที่นี่ระหว่างรอพอลลี่ที่เพิ่งยกบาร์เบลเสร็จก็ถามยกได้กี่โลพระเอกบอกว่าไม่รู้อีกฝ่ายถามว่าทำไมพี่เบิ้มก็ตอบเลยเพราะมันไร้สาระพอลลี่ชวนมายกแข่งกันพระเอกไม่สนใจครับจนอีกฝ่ายด่าเพราะแกมันป๊อตไงพี่เบิ้มจำต้องอธิบายว่ายกน้ำหนักเนี่ยไม่ได้พิสูจน์ถ้าอยากรู้ว่าใครแกร่งกว่าต้องงัดข้อแบบบาวาเรียนเขาให้พอลลี่วางศอกไว้บนเบาะม้านั่งทำเหมือนจะงัดข้อกันแต่ทำเป็นหมัดฉันจะดึงมือนายลงนายก็ต้านแรงฉันพอลลี่บอกว่าง่ายมากการแข่งได้เริ่มขึ้นพอลลี่ดูชิลขั้นสุดชายยักษ์เอ่ยอ่อนกว่าที่คิดไว้กระทั่งพี่เบิ้มดึงสุดแรงก่อนจะแกล้งปล่อยมือทำให้มือพอลลี่ในชกหน้าตัวเองเต็มๆครับพระเอกบอกโทษทีมือลื่นน่ะพอลลี่เดือดมากกูจะฆ่ามึงทั้งสองเตรียมบวกเป็นดุกที่มาห้ามศึกไว้ ดุกพามายังรถขนสินค้าของบริษัทขนพรมบิแซบาซาในรถเนี่ยมี จี พี เอส มันจะนำทางไปยังนิวลอนดอนดุกบอกมีเวลาหกชั่วโมงไม่ต้องขับเร็วเกินกฎหมายเวลาเหลือเฟือให้เข้าห้องน้ำห้ามเปิดดูของข้างในพอขับออกมาพระเอกก็โทรหาดัฟฟี่ทันทีบอกสิ่งที่เขากำลังทำนัดให้มาเจอกันเพื่อจะเปิดดูของในตู้อาจเป็นแป้งไม่ก็เทเรซาพี่เบิ้มเนี่ยยังติดต่อหาลูกน้องเก่าครับเนียลี่เพื่อให้สืบข้อมูลของคนสามคนนั่นคือพอลลี่ดุกและแองเจิลอดีตลูกน้องถามว่ากำลังทำคดีอะไรจะให้ไปช่วยไหมแต่พระเอกไม่ตอบพี่เบิ้มได้เจอพวกดัฟฟี่แต่พอเปิดดูข้างในเนี่ยมันกลับเป็นแค่พรมครับถ้าไม่มีสินค้ามันจะให้มาส่งทำไมพระเอกบอกเพื่อทดสอบความภักดีดัฟฟี่ให้เพื่อนมาช่วยพอหมาดมกลิ่นมันก็ไม่มีแป้งจริงๆครับดัฟฟี่น่าเศร้าถามในนั้นมีศพไหมแต่ข่าวดีคือไม่มีเทเรซ่ายังไม่ตายพระเอกให้วิลเล่เอา จี พี เอส ขับรถล่วงหน้าไปก่อนเผื่อพวกเบคจะสงสัยว่าทำไมจอดนานและเขากับดัฟฟี่เนี่ยจะตามไปทีหลังพอปิดตู้สินค้าเสร็จทั้งสองก็รีบเดินทางดัฟฟี่เล่าเรื่องที่สืบมาศุลกากรไม่ตรวจสินค้าเบคเลยหรือตรวจก็น้อยมากน่าจะหนึ่งในสิบเขาน่าจะติดสินบนพระเอกยังบอกเรื่องที่แองเจิลดอเล่าว่าพวกมันเนี่ยไม่ได้รับใช้เบคแต่ไม่ได้ถามว่าหัวหน้าเป็นใครเดี๋ยวมันจะสงสัยว่าสอดรู้เกินแต่ก็เดาได้ว่าน่าจะเป็นควินแน่นอนพระเอกยังเล่าเรื่องอดีตเขาเคยมีลูกน้องสาวคนหนึ่งครับเธอเหมือนกับเทเรซา มีพรสวรรค์ดัฟฟี่สังเกตถึงความเศร้าในน้ำเสียงจึงถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอพระเอกนิ่งหญิงสาวถามอีกควินทำอะไรเธอพี่เบิ้มไม่ตอบแต่สีหน้าดูเศร้ามากดัฟฟี่เข้าใจแล้วว่าอีกฝ่ายไม่อยากพูดถึง ไม่นานก็ตามวิลลี่ทันพระเอกรับ จี พี เอส สองฝ่ายแยกกันสักพักเนี่ยพี่เบิ้มก็ถึงจุดหมายชายกลุ่มหนึ่งรอเจออยู่พวกมันเปิดดูสินค้ากาดด้านหลังมือพร้อมชักปืนพี่เบิ้มก็สังเกตอยู่พอเห็นสินค้าเขาก็แกล้งถามพรมงั้นเหรอชายคนนั้นตอบนายทำงานให้บริษัทขายพรมคิดว่าจะเจออะไรล่ะมันยื่นกุญแจรถอีกคันให้ซึ่งเหมือนกันเป๊ะบอกขับคันนี้กลับไปโรงงานพี่เบิ้มขับต่อเนื่องอีกหกชั่วโมงรวดที่โรงงานมีแค่แองเจิลครับเป็นคนดู จี พี เอส ตลอดทางพระเอกรอดุกมารับแต่แองเจิลเนี่ยมันก็เอ่ยว่าตัวเองสงสัยพระเอกตั้งแต่ตอนถ่วงเวลาที่ปั๊มไม่ให้ค่าตำรวจที่กองหลักฐานอีกแถมพอมันตรวจซากรถที่พระเอกขโมยเพื่อพาริชาร์ดกลับบ้านก็ไม่มีรอยต่อสายตรงแต่พี่เบิ้มเนี่ยก็ลื่นไหลมากตอบได้ทุกคำถามกระทั่งมันถามว่าไม่มีเศษฉนวนสายไฟตกอยู่บริเวณพื้นเลยพระเอกตอบว่าฉันโยนทิ้งแองเจิลหัวเราะตอนนั้นนายกำลังรีบหนีแต่มีเวลาเก็บซากเล็กๆทีละชิ้นเนี่ยนะพี่เบิ้มก็นิ่งไปครับกระทั่งเสียงแตรช่วยไว้เป็นดุกที่มาถึงแล้วพระเอกจะไปขึ้นรถทว่าแองเจิลเนี่ยมันยังไม่หยุดมันบอกว่าฉันไม่ชอบบางอย่างในตัวนายพระเอกก็ตอบเลยฉันก็ไม่ชอบนิสัยนายว่ะชอบคิดว่าตัวเองนำหน้าแองเจิลสาธยายต่อว่าตนมีสัมผัสพิเศษมันพูดนายคือสายลับตำรวจเอางี้เราไปถามดุกดีกว่าว่าเขาคิดยังไงแต่ยังไม่ทันได้ออกมาเนี่ยพระเอกก็จับหัวมันทุบใส่โต๊ะจนศีรษะทะลุแท่งเหล็กเสียบบัตรคิวแองเจิลดับคาที่ชอบสงสัยดีนะพี่เบิ้มนำศพยัดใส่ใต้โต๊ะซึ่งดุกก็บีบแตรไม่หยุดพอเสร็จแล้วก็เดินออกไปดุกลงรถมาถามเลยหูหนวกเหรอทำบ้าอะไรอยู่วะพระเอกตอบเสียงเข้มแองเจิลมันปากมาก และนี่คือ Reacher Season สาม Part ที่หนึ่งครับจะเป็นยังไงต่อนั้นรอชมคลิปหน้าแต่ถ้าใครอดใจไม่ไหวเนี่ยก็มีให้ชมเต็มเรื่องที่ Prime Video หากคุณชอบหนังแนวนี้ก็กดบวกหนึ่งมาได้ครับและถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์อยากดูคลิปต่อไปกด sub ผม MangoMan แดนแห่งความสนุกและความมันขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ